บัดมากินอันนี้แล้วมันก็เบาก็ไคแหน่ ก็เซาปวด ก็ไปมาได้ ตั้งแต่กี้ย่างบ่อยากย่างมีแต่อยากคลานเอา <laughs> เดี๋ยวนี้ย่างได้สำบายแต่ผัดกินไบโอทีนี่จ้า
ไคอยู่ค่ะ ก็ดีอยู่ ก็ ก็สบายท้องสบายไส้ท้องก็บก
ฉันเป็นโรคหัวใจ ความดัน ปวด เมื่อยนำร่างกาย เลยไปเอามากิน มากินรู้สึกว่าดีแท้ๆ สมุนไพรไบโอทีนี่ เฮ็ดงานหนักก็ได้กินไปแล้วมันไล่ ไล่แล้วเข้าแต่ห้องน้ำเยี่ยวครับล้างสารพิษในร่างกายเราออก
ผมเป็นป่วยเป็นโรคเบาหวานครับ ไปตรวจครั้งแรกเป็นเจอเบาหวานอยู่ สามร้อยแปดสิบ ครั้งแรกครับได้นอนโรงพยาบาล ก็ตามมาด้วยความดันอีกครับ ไปตรวจครั้งแรกนะครับเนาะผมได้ไป บาทที่นี่ผมก็เลยมาเห็นไบโอทีกับลุงสมนะครับ ก็ชวนพี่ชวนน้องมากินนำกัน เออพี่น้องก็ว่าเออเบาตนเบาโตตื่นขึ้นมายังมื้อเช้าผมก็เลยว่าหนึ่งเป็นสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพรกินง่ายกินกับน้ำร้อนกินแซ่บกินหอม เดี๋ยวนี้ทุกมื้อนี่ผมก็ว่านเข่ารถน้อยไถแต่ก่อนนี่ตนลงจากรถ <laughs> แผ่นดินเลี้ยงเออลงลากเลี่ยลงมา ซุมื้อนี่ครับ ผมไถหน้าได้และว่านเขาได้
ก่อนที่ได้มากินไบโอทีเนี่ยก็ดิฉันเป็นเบาหวาน ความดัน กินแล้วมันก็ดีแต่กี้ก็เมีย เมียหลายทกขาก็ว่าขึ้นนักแข้งนักขา ต้องปวดแอวตาก็มื่นบ่ขึ้นคือจังคือจังคนอยากนอนอยู่เรื่อยนี่ละพอมากินไบโอทีแล้วก็สว่าง สบายใจใจก็เบิกบานเมียก็บ่เมีย วินก็บ่วิน ดีหลายไบโอทีเนี่ย